เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในราย LINE Rangers นะครับ ยังไม่บอกชื่อช่องนะครับ ช่องผมก็เอาชื่อย่อยๆกันแล้วก็คือ ดูเทียสนะวันนี้ก็จะมาจับ กัชชากัน150 เม็ดกันเลยทีเดียว รอนะครับประเด็น แล้วโอ้บาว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  บาวบาวทันเดอร์ ผมเล่นตอนนี้ตั้งแต่ เวอร์ชันเผยหงกลองเทพนะ ถามผมยังไอไหมครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือไม่ไอหนักกว่าเดิม โอ เค นี่ครับขนนกมาจากไหนนะ มาจากเชิงเพื่อนครับ มันมีน้ำมูกนิดหน่อยนะครับ ผมก็ได้ปิดกล้องนะครับ เพราะตอนนั้นผมไม่รู้นะปิดกล้องยังไง ผมก็เลยทำกับปิดกล้องนะครับ ตอนนั้นขอโชว์พาวกันออก หน้าหลอนๆหลอนของผมนะครับ ใครจะบอกผมไม่หล่อ ครับก็สวัสดีครับ น่าจะอยู่ประมาณ40นะ เอ๊ะ 10ก็ว่า60น่าจะเป็น60มันช้าจังเลย มันช้าจังเลยโคตรเร็วเลย 4 6 7 10เลย แล้วก็50โอเคนะ100 เมตร ให้100รูบี้นะ ผมเสร็จแน่เลย โอ้โหคนนี้โคตรดูเลย น่าจะใช่ ก็อาจจะมีเสียงคนมาจากข้างๆนะครับกำลังดูเบนเทน คนบางคนกำลังดูเบนเทนนะครับ ก็ จับนะครับผู้ชมจับกันเลย โอ้โหปิดเสียงปิดเสียงขอโทษนะ ขอโทษนะครับปิดเสียง โอเคโอ้โหพอดีเป๊ะ ไม่มีการขาดเกินหรือว่าอะไรทั้งสิ้นในคลิป ก็ โอ้โหผมว่าผมน่าจะไม่รอดนะครับน่าจะได้ของ เดี๋ยวนะผมต้องมีสูตรสิ110 เมตรเย้ ก็เอานี่ก่อน เย้ ก็เยอะมากนะครับ นี่ขนลุกลึกตื่นเต้นนะ ผมขอเป็นหลุยตัวเดียวนะ ลองดูมันเป็นสูตร ตรงกลาง ปึ๊บ โอเค ปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าปรับเป็นภาษาญี่ปุ่นน่าจะได้ของดีแล้วปรับภาษา ข้อตานึงนะครับปรับภาษาญี่ปุ่น เอ้ยภาษานี่ไง ภาษาญี่ปุ่นนี่ภาษาญี่ปุ่น โอเค <coughs> บาร์เจอร์จงจงมิงตั้งทีเลย ภาษาไม่รู้เรื่องโอ้โห ทุกคนโคตรงงบอกว่าผมยังงงอ่ะ มันภาษาอะไรของมันวะเนี่ยเร็วๆโอ้โห พอตัดต่อแล้วกันนะครับ เพื่อตัดต่ออันนี้ได้ป่ะโอเคครับต่อแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการตัดต่อได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้วนะครับ กระชากหนึ่งอันพอนะครับในญี่ปุ่นลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดได้ของดีเราก็จะได้ กัชชาลูกปี้โอ้โห150 เม็ดเพื่อได้เป็นครั้งหลังแรกในชีวิต ยังมีอีเวนต์อยู่นะครับ ผมอยากได้อะไรนะ จะได้ช้างอะแมวช้างช้าง แมวช้าง ช้างมา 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 โอ้ย โอ้ยเฮ้ยตัวใหม่ได้ตัวใหม่ โอ้ย โอ้โห เอาอะสลับตัวเลย อ่ะ สลับตัวเลย เหงื่อผมนี่ไหลเป็นน้ำเลย อีกสักตัวอ๋อ อันตราอันตราอันตราขออันตรา อันตรานะอันตรา อันตราอันตราครับอันตรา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  อันตรา ไม่เยอะ50 เม็ดฟรีอะ อะไรวะ What the fuck มากอันเนี้ย มาทำไมอะโอ้ย เฮ้ยมันก็ 7 ดาวอะ เฮ้ยผมยังไม่มีอะ ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อ มาลุยอันตรามา อันตราบอกอันตรานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อท่านผู้ชมขอตัวใหม่ ขอช้างแมวช้างแมว ลุ้น2 ตัวช้างแมว ครับ อุ้ยเหลือ4 เม็ดโอ้โหพระเจ้ากูต้องหาใหม่ 1 2 3 1 2 3ก้มก่อน โอ้โห โอ้ อันตรามาจริงๆครับ กูไม่อยากได้ลิอาเอามาทำไม สายบัฟ บัฟปะวะ อ่านไม่ออก แต่มันก็ได้อันตรามานะ อ่ะคุ้มกับตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ คุ้มไหม เฮ้ยคุ้มอยู่คุ้มคุ้มคุ้ม เฮ้ยคุ้ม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  อ่ะ ถือว่าเจ้าก็แล้วกันอ่ะโอเคครับก็บ๊ายบายครับแค่นี้เฮ้ย ลืม <coughs> ก็ได้ของดีมาค่อนข้างที่จะ ไม่คุ้มตรง สองตัว ที่ไม่คุ้มเหี้ยเลย หนึ่ง มูลมา เมื่อกี้ผมสิบสัญญาท่านผู้ชมเลยนะ ครับก็ต้องดูสไปเดอร์มังกี้นะไม่ใช่ เกี่ยวอะไรกับสไปเดอร์มังกี้วะ โอ้โห เยอะ เอาโขก โขกแม่งเลย คนไม่ใช่โขกมือต่อยเฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันเอนเตอร์ดีๆมาวะ ได้เจมมันตัวเดียวก็คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มสัสๆโอ้โหเจม ดูเจมว่าเวลหนึ่งครับทำไมเวล เฮ้ขนาดนี้ครับรอ เร็วๆสิเร็วๆจะไปดูสายมันเจมคือสายอะไร เอาตัวใหม่มาดูกัน โอเคครับชุบ แล้วก็ชุบ ตัวแรกกันเลย ตัวแรกเป็น ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ ตัวแรกก็คือ อะไรอะ ห้ามใช้สัก2 4 6 วินาที โอ้นี่ก็ไม่แล้ว <coughs> ชาวจะมา500%ทางโจมตีทุก1 วิ 5 วิลดพลังป้องกันเวทในศัตรู เชี่ยโหดว่ะโหดน่าจะได้ตรงนี้นะ น่าจะได้ตรงนี้มากกว่า น่าจะได้ตรงนี้มากกว่า จะได้แบบผมนี่กระโดดเลยนะ จริงผมหวังแล้วต้องได้เจมได้เจม คิดไว้ในใจแล้วแม่งโอ้เจมมันต้องมาว่ะ มาตามคำขอนะครับ อ้าว เน็ตไม่เสถียร ไม่เสถียร ไม่เสถียร ไม่เสถียรนะ จะเอาหลุยเรานะครับมา อัพให้ พี่คนนี้นะครับ เน็ตดีปะเนี่ย เน็ตอีหยัง ไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอีหยังที่เราอัพ โอ้โห100บ๊ายบายครับหลุยเรานะครับ หลุยเราได้ทำการ RIP ให้หลุยเลยนะครับ120โอ้ เจ็ดเค1,000มา เร็ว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  โอ้ยทำไมมันช้ามันเน็ตไม่เสถียร200,000เลยโอ้โหพลังโจมตี มา เอ้าเน็ตไม่เสถียรอีก มาต่อครับอัพไม่เต็มครับ โจมตี40,000อ่ะ เราจะไปดูกันเลยนะครับว่ามันโหดขนาดไหน เอาเป็นว่าผมวางใน A ก็แล้วกัน ใช้ดาเมจนี่ ใส่แบบ แล้วก็โอ้โหตัวเนี้ยโคตรโหดไม่ใช่ ตัวเนี้ย มาสักตาหนึ่ง สักตาหนึ่ง มีตัวโหดนะโอ้ใช่ คาร่าตัวนี้ก็ดีนะ เลือดซ้ำโอ้โหอันนี้ เยอะกว่าเยอะ เอาเป็นสายอะไรดี ไม่เอาอันนี้ไม่เอา จัดใหม่หมดเลยนะครับเอาคาร่ามา โอเคเอาตัว อ่ะตัวนี้ไป รอน เยลโล่ไม่ต้องเอามัน ยาไม่ต้องเอาอันนี้มา โอเคมา เริ่มเลย <coughs> ขอโทษนะ มาสักตาหนึ่งใน โหมด PVP ดีไหมหรือ นี่สเต็ปหลักนะจะได้ง่ายๆ ขอตัวเดียวพอ เพื่อนเราขอตัวเดียวพอนะ เฮ้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยพวกเพื่อนนะ มาเปิดด้วยการใช้เจมก็แล้วกัน เจมน่าจะเป็นตัวเดียวของนะ ด่านนี้มันกระจอกมากกระจอกง่ายๆ ด่านนี้ใครๆก็จะผ่านได้นะเอาเจมไปนี่ ฟุกโอ้ โหเจมคนเดียวไม่ไหว ชุบชุบเจมชุบชุบ ชิบหายแล้ว ต้องแบบนี้ เจมไม่ช่วย อุ้ย โอ้ย อุ้ยหมดมากครับพลังเกมผม
Clear bonus.
เกียร์ก็กราบสวัสดีด้วยบ๊ายบายครับ จุ๊บครับสวัสดี เป็นเวลา นี่ครับ ดีนะครับบ๊ายบาย